สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับผมอยู่ผม merrust และตอนนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft กันนะครับนะ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาไปดู 10 เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับโล่ภายในเกม Minecraft มันจะมีอะไรกันบ้างแล้วก็ไปดูกันเลยไป เย่ เรื่องที่ 1 ในวันที่ 10 กรกฎาคมปีคศ 2011 เจฟเคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับคำถามเรื่องโล่สำหรับแขนซ้ายจากชุมชน Minecraft ซึ่งเขาก็ได้บอกเป็นนัยๆว่า บางทีนอชอาจกำลังทำระบบการถือ 2 ไอเทมอยู่ ต่อมาในวันที่ 29 กุมภาพันธ์ปีคศ 2016 Minecraft Java Edition 1.9 หรือ Combat Update ก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการพร้อมกับระบบการถือ 2 ไอเทม และโล่ก็เช่นกัน เรื่องที่ 2 วิธีการ craft ในเวอร์ชัน Snapshot 15W33C โล่เคยใช้ขนแกะในการ craft ซึ่งจะเปลี่ยนสีตามขนแกะที่เลือกมาใส่ และในเวอร์ชันปัจจุบัน การ craft โล่นั้นจะใช้ไม้แปรรูป 6 ก้อน ชนิดเดียวกันหรือต่างชนิดก็ได้ จากนั้นก็เอาเหล็ก 1 ก้อนวางไว้ช่องบน ก็จะได้โล่ออกมา เรื่องที่ 3 โล่ป้องกันอะไรได้บ้าง ป้องกันการโจมตีระยะประชิด 100% ป้องกันการโจมตีด้วยวัตถุระยะไกลหรือ projectile 100% ป้องกันแรงระเบิดที่ไม่ใช่ของตัวเอง 100% ป้องกันการโจมตีด้วย beam จากสัตว์ประเภท guardian สามารถป้องกันได้แต่จะยังได้รับ damage บางส่วนอยู่ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับระดับความยากของตัวเกมด้วย เรื่องที่ 4 ระบบการป้องกัน Java และ Bedrock ในเวอร์ชัน Java การคลิกขวานั้นจะเป็นการเปิดใช้งานโล่ ซึ่งจะมี delay ในการตั้งการ์ดอยู่ที่ 0.25 วินาที และในขณะที่ตั้งการ์ดอยู่ ผู้เล่นก็จะเคลื่อนที่ได้ช้าลง ต่อมาในเวอร์ชัน Bedrock การกดปุ่มย่อจะเป็นการเปิดใช้งานโล่ delay ในการตั้งการ์ดอยู่ที่ 0.25 วินาที ในขณะตั้งการ์ดผู้เล่นก็จะเคลื่อนที่ได้ช้าลง และเมื่อถูกโจมตีในขณะตั้งการ์ดฝ่ายที่โจมตีก็จะถูกผลักออกไป ไม่ว่าจะเป็นม็อบหรือผู้เล่น เรื่องที่ 5 ระบบความทนทาน ตัวโล่นั้นจะมีความทนทานอยู่ที่ 336 หน่วย ซึ่งความทนทานจะลดลงต่อเมื่อได้รับ damage 1.5 หัวใจขึ้นไป ส่วนถ้ามากกว่านั้นคะแนนความทนทานก็จะลดลงมากขึ้นตามลำดับ เรื่องที่ 6 การแก้ทาง ความเสียหายจาก Splash Potion หรือการโจมตีจากพื้น อย่างเช่น Lingering Potion ลมหายใจมังกร หรือการโจมตีด้วยเขี้ยวจาก Evoker โล่ไม่สามารถป้องกันได้ หน้าไม้ Enchant Piercing สามารถยิงทะลุโล่ได้ ถึงแม้จะตั้งการ์ดอยู่ก็ตาม TNT ที่ผู้เล่นจุดด้วยตัวเองจะไม่สามารถป้องกันได้ แต่ถ้าเป็นของคนอื่นอันนี้กันได้อยู่ เฉพาะในเวอร์ชัน Java การโดนโจมตีด้วยขวานจากม็อบหรือผู้เล่น จะทำให้โล่ติด stun 5 วินาที เรื่องที่ 7 ระบบการตกแต่งเฉพาะเวอร์ชัน Java เฉพาะในเวอร์ชัน Java คุณสามารถใช้แบนเนอร์ในการตกแต่งโล่ได้ แต่การแสดงผลของโล่นั้นจะให้ความละเอียดที่ต่ำกว่าแบนเนอร์ปกติเล็กน้อย เรื่องที่ 8 วิธีการซ่อมแซม คุณสามารถซ่อมโล่ได้โดยการใช้ช่อง craft โดยการเอาโล่ 2 อันวางติดกันหรือเฉียงกันก็ได้ ส่วน glowstone นั้นก็วางไว้ในช่องได้เลย ส่วน anvil ก็สามารถใช้ซ่อมแซมได้เช่นกัน จะใช้โล่ด้วยกันเองหรือไม้ก็ได้ แต่จะสูญเสีย XP ในการซ่อมไปด้วย เรื่องที่ 9 Enchantment ของโล่ เริ่มกันที่ Unbreaking จะทำให้โล่นั้นสูญเสียความทนทานน้อยลงเมื่อถูกโจมตี ต่อมา Enchant Mending จะทำให้โล่นั้นสามารถซ่อมแซมได้โดยการเก็บ XP และสุดท้าย Curse of Vanishing ถ้าหากผู้เล่นตายในขณะที่โล่นั้นอยู่ในตัวผู้เล่น โล่ก็จะหายไปเลย เรื่องที่ 10 คุณสามารถแลกเปลี่ยนโล่กับ Villager ได้ โดยแลกกับอาชีพ Armorer Level Journeyman ซึ่งมีโอกาสขายในราคา 5 มรกต และสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้กันนะครับนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายสวัสดีครับ บาย เย้